ในขณะที่ผมบันทึกคลิปวิดีโอนี้อยู่นี่ ฝนตกนะครับเพื่อนๆทำไมถึงต้องสู้มานะถือกล้องเสียงมีเหตุผลอะไร ถึงขนาดจะต้องลงทุนขนาดนี้มาทำคลิปวิดีโอ เพื่อนๆครับ มันมีหลายเรื่องนะครับ ที่บางทีเราคิดว่าเรารู้แล้วแหละเราเข้าใจแล้วแหละในหลายๆเรื่องกับข้าวอ่ะ บางทีอ่ะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเข้าใจก็ได้ครับ เรื่องนี้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับขณะนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ข้าวที่ออกรวงมาประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้ เราจะเห็นว่าเกสรเขาจะเต็มไปหมดเลยทุกส่วนที่ยังไม่ได้ผสมเกสรใช่ไหมครับ แต่ สภาพอากาศแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสภาพอากาศแบบนี้แล้วฝนตกนะครับเนี่ยตอนนี้ฝนตกนะ ถ้าสังเกตดีๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับเนี่ยมือผมยังเปียกน้ำฝนอยู่เลย ไม่มีเกสรเลยครับเพื่อนๆไม่มีเกสร ไม่มีเกสรไม่ได้หมายความว่าข้าวเม็ดนี้จะเสียนะครับเพื่อนๆไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะผมกำลังจะหมายถึงถ้าช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่สภาพอากาศมันเปิดนะครับมันมีแสงมาระดับหนึ่งนะเกสรเนี่ยที่มันพัฒนาเซตแล้วมันรอที่จะผสมครับมันจะบานออกมาเองครับเพื่อนๆกลีบดอกตัวเมียเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ยังเรียกเป็นเมล็ดข้าวไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยระยะนี้ก็คือระยะดอกข้าวครับ ยังไม่เป็นดอกบานนะครับ นี่คือข้าวกข95ครับเพื่อนๆตอนนี้ถ้าเทียบกับความสูงของผมเองเนี่ย กับ ต้นข้าวนะที่ตรงนี้ก็ผมว่าน่าจะต่ำสุดแล้วแหละ เดี๋ยวเพื่อนๆผมจะลองฟอบให้เพื่อนๆดูนะว่าความสูงระดับไหนนะ ระดับ นี้ระดับอก ครับ ระดับนี้นะ จังหวะนี้อันตรายที่สุดคืออะไรครับเพื่อนๆจังหวะนี้อันตรายที่สุดคือนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่บนนี้ครับบนนี้ไม่อันตรายเลยบนนี้ไม่มีอะไรอันตรายเลยครับเนี่ยที่กำลังเห็นหลวงสวัยเนี่ย ไม่มีอะไรอันตรายเลยนะเพื่อนๆแต่ที่อันตรายเนี่ยมากที่สุดคือตรงนี้ครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ นี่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  นี่ นี่ครับ น้ำนี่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 อันนี้นี่อันตรายนะครับ เนี่ยตัวร้ายเลย นะ สารตั้งต้นแรกเลยนะครับเนี่ยของปัญหาเชื้อโรคเชื้อราในนาข้าวเนี่ย ช่วงระยะข้าวออกดอกเนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่เราเจอกันเป็นประจำเลยเนี่ยมันจะเป็นอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ข้อนี้ นี่ช่วงนี้นี่ เนี่ยเราจะเจอเป็นประจำเลยเนี่ยตรงเนี้ย มันจะช้ำแล้วเป็นเชื้อราตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนี้แหละครับ นั่นน่ะ ข้างล่างนั่นนะครับที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ ผมเคย วิตกนะครับเพื่อนๆผมเคยเครียดนะแล้วผมก็เคยกังวลเคยกระซับกระส่ายกับ เนี่ยน้ำฝนที่มันเนี่ย ฝนที่มันย้อยเม็ดลงมาเนี่ย แต่ณวันนี้เองอ่ะเพื่อนๆผมพอจะเข้าใจอะไรหลายๆเรื่อง กับสิ่งที่เรา บางทีเราก็เข้าใจผิดมาโดยตลอดเลย บางทีเราก็ถูกสื่อบางทีเราก็ถูกสังคมสอนเรามาอย่างนั้นนะเนาะ เลยทำให้เราบางทีเราก็วิตกกังวลไปแต่ทุกเรื่องเลยครับ แต่แท้ที่จริงแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจเลยครับเพื่อนๆ ถ้าตามภาพจริงๆเนี่ย ข้าวเนี่ยช่วงที่มันจะส่งสัญญาณของปัญหาครับเพื่อนๆ ที่มันเป็นอาการเน่าคอรวงอ่ะมันจะเนี่ยข้าวระยะเนี่ยมันจะเป็น เนี่ยระยะนี้ระยะโน้มรวงอย่างเงี้ยครับเนี่ยระยะแตกระยะรวงแตกอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็น แล้วมันจะเริ่มแตกตรงนี้ครับ แตกตรงนี้แตกตรงนี้แตกตรงคอรวงตรงนี้ นี่แตกตรงคอรวงตรงนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ย มันก็จะเป็นตรงนั้นอ่ะ ส่วนใหญ่นะ แล้วไอ้ที่เม็ดลีบเม็ดลายเม็ดดำอ่ะโอกาสที่มันจะเสียหายถามว่ามันมีไหมในฤดูนี้มันก็เลี่ยงไม่ได้ครับเพื่อนๆมากน้อยยังไงมันก็ต้องเจอแต่ก็ จะทำยังไงให้มันเสียหายน้อยที่สุด ไอ้ตรงนี้แหละมันคือเทคนิคที่สำคัญแล้วมันก็คือหัวใจที่สำคัญนะครับ สัดส่วนเฉลี่ยตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณ 30% นะครับที่ออกนะณขณะนี้เองอ่ะมันทำให้ mindset ผมอ่ะเปลี่ยนไปหลายเรื่อง มันตอบโจทย์เลยอ่ะตอบโจทย์หลายเรื่องเลยครับ เรื่องแรกเลยนะเพื่อนๆนะก็คือเรื่องของปุ๋ยเคมีเลย อันนี้ชัดเจนมากชัดเจนมากตรงที่ว่า จากที่เราควรจะ ใส่ประเคนใส่แบบตะบี้ตะบันใส่ตะพึดตะพือใส่ครับเพื่อนๆ ไอ้เรื่องนี้มันหายไปเลยโดยสิ้นเชิงกับข้าวกข95ที่ผมทำตรงนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาหนอนเพื่อนๆเห็นหนอนไหม เนี่ยหนอนที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย หนอนใบขาวที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันค่อนข้างต้านทานนะครับเพื่อนๆค่อนข้างต้านทานเลย แต่มันก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคน คอมเมนต์หรือว่า request กลับมาว่าเฮ้ยที่นาของผมมันไม่ได้เป็นแบบคุณนะ มันระบาดเละเทะเละตุ้มเป๊ะเลย ส่วนใหญ่นะเพื่อนๆนะเท่าที่ผมสังเกตนะ ส่วนใหญ่มันมาจากพื้นที่ตรงนั้นอะเราหว่านข้าวถี่แล้วก็แน่นเกินไป แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราเวลาเราใส่ปุ๋ยเราเน้นไนโตรเจนสูงเกินไป และอีก เรื่องหนึ่งก็คือ เรา เนี่ยตรงนี้ ไอเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยไอ้ที่เป็นแววๆนี่เนี่ย เราขังน้ำ นานหรือมากจนเกินไป เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยหมดครับเพื่อนๆที่ทำให้เกิดปัญหาที่มันไม่ได้เป็นไปเหมือนอย่างที่ผมทำอยู่ตรงนี้นะ ในขณะที่ผมรีวิวอยู่นี่ในขณะที่ผม กำลังทำคลิปวิดีโออยู่นี่ฝนตกนะครับเพื่อนๆแล้วก็เปียกทั้งตัวเลยเนี่ยตอนนี้นะผมเปียกทั้งตัวเลย ก็ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะว่าภาพนี้มันมีละอองฝน ตกลงมา ผมสรุปรวมคร่าวๆนะเพื่อนๆนะไอ้ตรงนี้เนี่ย ปุ๋ยนะ ใส่สองรอบ สองรอบก็รอบแรกก็ใส่ตัว 4600 ไป 10 กิโลครับเพื่อนๆ10 กิโล10 ถึง 10 ไม่ถึง 15 ปุ๋ยมันเหลือ นะเฉลี่ยอยู่ที่ 10 กิโลเนี่ยแล้วก็ รอบ รับ เนี่ยรอบกระทุงหลวงที่ให้มันออกมาพึบอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเนี่ย ก็อยู่ที่ 15 กิโล15 กิโลโดยที่ผมใส่ในวันนั้นผมเอาตัว 0060 ผสมกับ 2100 โดยใช้ปุ๋ยที่ อยู่ในรูปของเกล็ดทั้งคู่ครับ ผสมกันแล้วก็หวานในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะ ลักษณะรวงที่ออกมาก็เป็น คล้ายๆจัดมินครับเพื่อนๆออกรวงมาคล้ายๆจัดมินเลย ชูรวง กึ่งชูรวงครับนะกึ่งชูรวง สัดส่วนของรวงอ่ะ ก็ใบธงอ่ะมันจะออกมาเฉลี่ยมันจะเท่ากันเลย ใบธงเท่าไหร่ ใบธงยาวเท่าไหร่รวงก็จะยาวประมาณนั้นแหละครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะแล้วก็เวลา โน้มรวงอ่ะเวลาแบบมีน้ำหนักมีแป้งแล้วอ่ะ ข้าวนี่จะอยู่ใต้ใบหมดเลย ที่เห็นชัดเจนเลยนะรวมๆอ่ะ ถามว่าแข็งแรงไหม แข็งแรงครับเพื่อนๆอันนี้พูดยังไม่อวยเลยนะ เพราะผมก็ทำจัดมินมา หลายปีติดต่อกันพอสมควรนะ ดังนั้นเรามันไม่มีอะไรที่จะมาล้างสมองผมได้ง่ายๆนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราก็คุกคีเราก็คุ้นเคยมัน มาหลายเวลาพอสมควรนะแล้วปีนึงผมทำทั้ง3รอบครับ การที่ผมจะพูดอะไรง่ายๆแบบนี้นั่นแสดงว่าผมต้องมั่นใจ 100% จริงๆนะเพื่อนๆนะผมถึงกล้าพูดได้ว่า มันค่อนข้างต้านทานกับ เชื้อราค่อนข้างต้านทานกับ โรค แมลงโรคไหม้ ดีอ่ะดีเลยแหละจัดว่าดีเลยแหละครับ แต่ก็ต้องดูผลงานอีกทีนึงครับเพื่อนๆกับ บทสรุปสุดท้ายอ่ะว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงแต่โครงสร้างของเมล็ดโครงสร้างของละแงนี่ก็ ยังเป็นน้องๆจัดมินเนาะแต่ข้อได้เปรียบของเขาก็คือว่าเม็ดยาวแล้วก็ใหญ่ครับเม็ดยาวและใหญ่ แล้วก็รวงไอ้ละแงก็ยาว นี่คือข้อได้เปรียบของ 95 ที่เห็นชัดๆนะ ถ้าในแง่ของคนที่ต้องการประหยัดต้นทุนในการทำ ข้าวจริงๆอะผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยกข95นะผมแนะนำเลยแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องศึกษาโครงสร้างดินของตัวเองให้ดีๆก่อนนะครับเพื่อนๆพอเวลาเราจูน ปุ๋ยเคมีให้กับเขาเนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่เข้าใจสภาพดินของเราดีพอเราเพาะปลูกเขาลงไปอะเพื่อนๆมันจะเกิดปัญหาเรื่องพวกไอ้พวก เชื้อรานะ ราหลุ่มราแห้งนั่นแหละแล้วก็รวงตายเน่าคอรวง นะโรคเบสิกอะเพื่อนๆโรคเบสิกของคนไม่รู้อะ ข้อสรุปเชิงลึกของผมอะ ที่ได้ที่อยากจะเอามาบอกให้เพื่อนๆเนี่ย มันปัญหาแล้วก็ปัจจัยต่างๆพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นก็ข้าวสายพันธุ์นี้นะเพื่อนๆนะมันไม่ได้มาจาก ตัวข้าวเองครับแต่มันมาจากคน มันมาจากเราไม่เข้าใจสภาพโครงสร้างของดินมันมาจากเราไม่เข้าใจ การปรุงสารอาหารเรามันมาจากความไม่เข้าใจของลักษณะนิสัยของข้าว มันหลายองค์ประกอบครับเพื่อนๆสรุปรวมๆก็คือความรู้นั่นแหละครับ ที่เราขาด มันเลยทำให้เรา เอาหลักวิธีการจัดการและดูแลข้าวแบบพิษๆมาใช้กับ ข้าวสายพันธุ์นี้ครับมันเลยทำให้ มันมักจะเกิดปัญหาหลายๆปัญหาขึ้นในนาข้าวของคุณอันนี้ก็ เป็นการรีวิวแบบ ถึงพริกถึงขิงถึงเนื้อถึงตัว กันในแปลงเลยครับเพื่อนๆในขณะที่ฝนก็จึกๆๆแบบนี้ครับ ถามว่าพอใจไหม ผมถือว่าพอใจครับพอใจมากเลยพอใจมากกับ ต้นทุนที่มันหมดไปนิดเดียวเองที่เพื่อนๆเห็นแน่นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย25 โลต่อไร่นะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย25 โลต่อไร่นะครับ ไม่ได้หวาน30 โลไม่ได้หวาน35 โลไม่ได้หวาน40 โลนะครับเนี่ย25 โลต่อไร่ ถ้าจะถามกันในความรู้สึกตรงๆเลยเองเลยเนี่ย ว่าถ้าจะเกิดจะใส่30 โลต่อไร่ถามว่าดีไหม ถ้าดูจากลักษณะโครงสร้างของต้นข้าวแบบนี้เองอ่ะเพื่อนๆผมบอกตรงๆนะว่า ปัญหาน่าจะ108เลยแหละถ้าใส่30 โลต่อไร่อ่ะ แต่ในสภาพที่ดินแค่ดินแกนอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะ แต่ในสภาพดินที่มันสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แบบของผมอย่างเงี้ย ผมว่า30 โลนี่ก็ถือว่าถี่แล้วจัดว่าถี่เลยแหละเนี่ย มันก็อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย มันก็ เป็นประมาณนี้เลยอ่ะ ถ้าถี่เกินไปไม่ดีครับ ถ้าถี่เกินไปไม่ดี ถ้าเกิน 35 โลไปแล้วไม่ดีครับรู้ลักษณะข้าวช่วงสูงแบบเนี้ยก็เป็นการรีวิวท่ามกลางสายฝน ของข้าวกข95ที่อยากให้เพื่อนๆเห็น ว่า มันมีข้อดีข้อเสีย อะไรอย่างไร มันจะทำให้เราฉีกจาก ข้อกำหนดหรือเงื่อนไขของ ท่าข้าวย่อยๆท่าข้าวกระจอกกระจอกย่อยๆ ใช้เป็นข้ออ้างในการ กดราคาเราได้อีกก็อยากจะรู้เหมือนกันครับเพื่อนๆว่า ฉากต่อไปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูกันต่อไปครับ